ทุกครั้งที่เรากดถ่ายรูปเสร็จ โลกเหมือนจะหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่เกิน ศูนย์จุดสาม วินาที แต่พอถึงตอนจะ post โอ้โห มือหนึ่งถือมือถือ อีกมือถือหัวใจที่กำลังลังเล บางทีก็นั่งจ้องหน้าจอเกือบชั่วโมง เพื่อพิมพ์คำไม่กี่คำใต้ภาพเดียว
จะเขียนว่าอะไรดีนะ
สวัสดีวันอาทิตย์ ดูธรรมดาไป แดดร้อนกว่าใจเธอก็วันนี้แหละ อุ้ย post ไปแล้วเมื่อสองเดือนก่อน หรือจะใส่แค่อีโมจิ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่พอ ความจริงมันไม่ใช่แค่เรากำลังหา caption แต่มันคือการหาวิธีสื่อว่า นี่คือตัวตนของฉัน ผ่านคำไม่กี่คำ เราอยากให้คนเข้าใจสิ่งที่เรารู้สึกในวินาทีนั้น บางครั้งก็อยากให้ดูเท่ บางครั้งก็อยากให้ดูตลก หรือบางทีก็แค่อยากให้คนคนหนึ่งที่เห็นมัน รู้ว่าเราหมายถึงเขา สุดท้ายภาพสวยอาจใช้เวลาถ่ายแค่สองวิ แต่ caption ที่โดนใจต้องใช้เวลาคุยกับหัวใจนานกว่านั้นเยอะ เพราะสำหรับบางคน caption ไม่ใช่แค่คำใต้ภาพ แต่มันคือคำที่สะท้อนใจเรามากที่สุดในวันนั้น
ยายฝากกดไลค์และกดติดตามช่องยายด้วยนะคะ